คลิปนี้นะครับ เราก็จะมานำเสนออีกโมเดลหนึ่งก็คือโมเดลรุ่นไฟฟ้า หลังจากที่เรานำเสนอรุ่นที่แล้วไปในคลิปที่แล้วก็คือรุ่นของเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ รุ่นไฟฟ้าภาพรวมก็หน้าตาเหมือนกันกับรุ่นดีเซลนะครับ อุปกรณ์เสริมก็จะมีปั๊มลมเช่นเดียวกันนะครับ ปั๊มลมตัวนี้แถมกับตัวเครื่องนะครับ เป็นปั๊มลมใช้มอเตอร์ไฟ 3 เฟสเหมือนกันนะครับ ตู้ control นะครับ รุ่นไฟฟ้าดูรวมๆแล้วนะฮะก็เหมือนกับดีเซลนะข้อแตกต่างก็คือเขาจะใช้มอเตอร์ในการขับเคลื่อน มอเตอร์ตัวนี้กำลังไฟอยู่ที่ 5.5 กิโลวัตต์นะครับ หรือประมาณ 7.5 แรงม้านะครับ อ่ะรุ่นนี้อุปกรณ์เสริมพิเศษตัวใหม่ ก็จะมีสายพาน สายพานใต้เครื่องเพื่อที่จะกำจัดเศษที่ร่วงหล่นมาจากนี่ไม่ให้เลอะสายพานเขาจะดันเศษไปข้างหน้านะครับ แต่ซึ่งรุ่นเก่าเขาจะไม่มีเขาจะมีแค่แผงเหล็กธรรมดานะครับ ตรงนี้ด้านหน้านี่ก็เหมือนกันนะครับ สายพานนี่ก็เปลี่ยนใหม่ จากเดิมใช้สายพานนะครับ ตอนนี้ใช้โซ่เพื่อความแข็งแรงที่ทนทานที่มากขึ้นนะครับ สายพานเพิ่มความหนาขึ้นนะครับตัวโครงสร้างนะครับนะเหล็กตรงนี้กล้องช่วยซูมหน่อยนะครับ เหล็กตรงนี้ ความหนา 1.5 2.5 มิลนะครับ หนามาก 2.5 มิลนะครับ จากเดิม 1.5 ขยายขึ้นมาอีกเท่าหนึ่งนะครับ ซึ่งแข็งแรงกว่าเดิมเยอะนะครับ ทีนี้เราจะมาดูตรงส่วนของ control นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Full Automatic นะครับ มี 2 ระบบนั่นคือระบบ Manual และ Automatic Automatic เมื่อเรากดปุ่ม Start นะครับ เมื่อเรากดปุ่ม Start มอเตอร์จะทำงาน สายพานทำงานเราก็สามารถ feed ข้าวโพดเข้ามาได้เลยนะครับเมื่อข้าวโพดเต็มก้อน ระบบก็จะทำงานโดยอัตโนมัติทั้งหมดนะครับทำงานยังไงผมจะกดให้ดูนะครับ ผมจะบิดมาที่ manual ว่าดูจะทำงานยังไงนะครับ เมื่อข้าวโพดเข้าไปอยู่ในตู้แล้ว ถ้าเกิดเสียงสัญญาณมันดังนะครับ ฝาตู้จะถูกเปิดออกขึ้นอย่างนี้นะฮะเรามาดูฝาตู้ก็จะถูกเปิดออกอย่างนี้นะครับ ข้าวโพดก็จะออกมาจากตรงนี้แล้วก็มาลงที่ตรงนี้ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีรีวิว หลายท่านคงเห็นแล้วนะครับในรีวิวนะครับ มีการปิดนะครับ เมื่อปิดฝาเสร็จนะครับ ตัวถาดหมุนนะครับ ถาดหมุนเขาก็จะทำงานเพื่อทำการพันตัวฟิล์ม ตรงนี้ผมตั้งค่าไว้ที่ 20 รอบนะครับ หรือประมาณ 3 ชั้นนะครับ ก็จะใช้ฟิล์มพันกัน 3 ชั้น เพื่อให้เก็บรักษาได้นานยิ่งขึ้น หรือทนทานยิ่งขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นก็กลับ เครื่องตัวนี้นะครับ ส่วนแกนฟิล์มก็เหมือนเดิมนะครับ แกนฟิล์มก็ติดตั้งตรงนี้นะครับ ฟิล์มตัวนี้ความหนาอยู่ที่ 25 ไมครอนนะครับ มีความเหนียวและทนกับแสง UV นะครับ สามารถตั้งไว้ที่กลางแจ้งได้เลยนะครับ เครื่องนี้ส่งไปภาคเหนือนะครับ ตัวนี้มีเจ้าของแล้ว ส่งไปภาคเหนือที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ วิทยาเขตแพร่นะครับ 2-3 วันนี้ผมก็จะส่งมอบนะครับ พี่น้องทางเหนือถ้าอยากจะชมเครื่องจริงๆ ก็เข้าไปเยี่ยมชมที่มหาลัยแม่โจ้ได้นะครับ มีคำถามไหนก็ใต้คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณนะครับ